ก็สวัสดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเด้อ หลังจาก <coughs> เอาคลิปข้อง คลิปสานข้องให้เบิ่งต่อเนื่องกันมากะโดนเติบอยู่ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อย พักคลิปข้องไว้จักหน่อย มาเบิ่งการก่อกระติบข้าวพี่น้อง สิก่อกระติบข้าว สานกระติบข้าว นี่ละไม้ตอกเฮาก็ได้ ก่อก็ 8 เส้น ลายสองยืน <coughs> สิสานเป็นลายสองยืน แต่ว่าก็ก่อลายสองนี่ล่ะ สานลายใดก็ต้องก่อเป็นลายสองคือเก่า <coughs> ใส่ตอก 8 เส้นคือเก่า ตอกของลุ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็ยกสอง วางสอง ยกสอง ข้ามสอง ลอดสอง ข้ามสอง ว่าซั่นเถาะ กะเอา มันสิคากันบ่คากัน เฮาก็บ่ทันได้เน้นหนักตัวนี้ <coughs> เพราะว่ามันก็สิได้ถอดออกอยู่ ตอกเฮาก่อไว้ ก็สานลายสองธรรมดา อันนี้ตัวช่วยน้ำ น้ำนี่สำหรับเอามือไปจุ่มน้ำ จับน้ำ แต่ก็มาจับไม้ตอก มันสิเฮ็ดให้มือเฮาฝืด จับตอกก็สิบ่ลื่น มันก็สิเฮ็ดง่ายขึ้น <coughs> ตอกเฮาก็ค่อนข้างสิเส้นน้อยเด้อพี่น้อง ตอกกระติบข้าวเฮา เป็นตอกไม้ไล่ ไม้ไล่เส้นน้อยๆ คันเส้นใหญ่ก็มันก็สิบ่ค่อยงาม ติบข้าวบ่ค่อยงาม ก็เส้นใหญ่มันแล้วไวดี แต่ว่ามันก็บ่ค่อยงามปานใด บ่ค่อยละเอียดดี เฮาก็เน้นตอกเส้นน้อยๆ ส่วนใหญ่ลูกค้าที่เพิ่นมาซื้อ เพิ่นมาสั่งนำก็เพิ่นก็สิมักตอกเส้นน้อย มันงามดี จัดแล้วแล้วก็จัด จัดให้มันได้ประมาณนี้ บัดนี้เฮาสิสานไปทางพี้บัดนี้ สานสองข้าง หลังจากเฮาก่อได้แปดเส้น เฮาก่อได้ข้างละแปดเส้นแล้วก็ เฮาก็มาพับไม้ตอก ไม้ตอกที่เฮาสิสาน เฮาก็มาพับเคิ่ง เพื่อให้มัน ไม้ตอกมันกึ่งกลางมันสิคากันพอดีสองส้น เฮาก็จัดส้นให้มันเพียงกัน แล้วก็มากดกลางๆ ลง ก็เฮาก็บ่ได้กดแฮงหลาย เพราะตั้งแต่มันจั่งซี้ล่ะ <coughs> คันกดให้แฮงหลายมันก็สิหัก ตอกก็สิหักกลาง เวลาไปสานก็บ่งามปานใด ประมาณนี้ ตอกก็เป็นไม้หลายป่อง ไม้หลายป่องมาเฮ็ดใส่กัน มันก็อาจสิบ่คากันเป๊ะปานใด เฮาเฮ็ดได้แบบนี้แล้วก็ เฮาก็สิมาสาน เฮาหักไว้จนพอพุ้นละ หรือเฮาสิสานก่อนก็ได้ เฮาก็จับมา เฮาเบิ่งเอา เฮาสิสานข้างใดก่อน ข้างนี้มันนั่นล่ะ เฮาว่า เฮาก็เบิ่งมันก็สิรู้เลยดอกว่าเฮามันสิสานข้างใดก่อน จัดเข้าไป สานแล้วก็จัดเข้า จับ โดยหม่องเฮาพับ หม่องเฮาพับตอกนี่ เวลาเฮาสานนี่มันมาอยู่ตรงสามเหลี่ยมนี่พอดี เฮาสานนี่ให้หม่องพับนี่มาอยู่สามเหลี่ยมนี่พอดี มันตอกมันก็สิคากันไปเลย เวลาเฮาจับก็จับแบบนี้ สองเส้นทางหน้าแล้วก็ข้ามมาสองเส้นทางหลัง สานเข้าไปแล้ว ไม้ตอกมันก็สิเรียงทับกัน ทับเส้น ทับเส้น ทับเส้นขึ้นมาแบบนี้ มันจะเรียงทับเส้น ทับเส้นไป ตอนนี้ก็ปล่อยขึ้นไว้ <coughs> ตอนสานนี่ก็ เฮาก็พยายามบ่ใส่น้ำ คันใส่น้ำหลายก็มันก็อยู่ดีอยู่ดอก แต่ว่ามันเวลาเฮาไปสานแล้ว แล้วมันห่าง มันแห้งแล้วมันห่าง เฮาก็บ่แนะนำอยากให้ใส่น้ำปานใดดอก แต่เอามือจุ่มน้ำเอา เอามือจับน้ำแล้วค่อยมาจับเส้นตอก มือจับน้ำแล้วก็มาจับเส้นตอก ประมาณนี้ คือเก่านี่ล่ะ ไปเรื่อยๆ มุมกล้องก็อาจมือสิบังเด้ อาจสิบ่เห็นชัด แต่ว่ามันก็เป็นลายสองธรรมดาล่ะ คันสานลายสองเป็นก็คือบ่มีปัญหา ตอกเส้นน้อยมันก็สิละเอียดดี สานออกมาแล้วมันสิงามกว่าตอกเส้นใหญ่ สานขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ว่าตอกเส้นน้อยนี่มันก็ใช้ตอกหลายนานพอเด้ ก่องข้าวก่องหนึ่งนี่ อย่างน้อยก็ต้องข้างหนึ่งนี่ ฝ่ายหนึ่งนี่ต้อง 60 คู่ 60 ขึ้น 60 70 พุ้นละ 80 แล้วแต่น้อยแต่ใหญ่ ของเฮานี่ก็สิอยู่ประมาณ 60 กว่าไปหา 70 มันก็บ่เฮ็ดหน่วยใหญ่ปานใด หน่วยพอกลางๆ เนี่ย เปลืองตอก ใส่ตอกหลายมันเส้นน้อย แต่ว่าคันเฮ็ดตอกเส้นใหญ่นี่ก็แค่ 30-40 คู่นี่ก็ โอ้ ใหญ่แล้วของเขา แต่ว่าก็เส้นน้อยกับเส้นใหญ่ เวลาสานออกมาแล้วก็แตกต่างกันอยู่ มันบ่ค่อยงาม เส้นใหญ่มันบ่ค่อยงาม บ่ละเอียด เส้นน้อยมันสิละเอียดดี มันก็สานไปเรื่อยๆ จั่งซี้แหละ สานไป เอากะไว้อยู่ประมาณ ฝ่ายหนึ่งนี่สิฝ่ายละ แต่ละฝ่ายนะ ฝ่ายนี้ ฝ่ายนี้ สิอยู่ประมาณ ตีต่ำๆ ไว้ 65 คู่ไว้ อาจสิถึง 70 คู่ เฮาสานแล้วเฮาสิมาโค้งขดเข้ากันลองเบิ่ง เอามาจอดกันลองเบิ่งว่ามันน้อยมันใหญ่ เฮาก็ คันมันน้อยเฮาก็สานเพิ่ม คันมันใหญ่ก็เอาเลย คันมันพอดีก็เอาเลย แต่ว่าตามที่เคยเห็นมาตอกเส้นขนาดนี้ก็สิอยู่ประมาณ 65 ถึง 70 คู่ แต่ละข้าง ไปหาย่าไป ไปหาย่าไป ปู่กำลังเฮ็ดนี่อยู่ ไปหาย่าก่อนไป หลานก็ตื่นแล้วพี่น้อง เฮ็ดตอนหลานนอน แต่ว่าก็บ่ทันได้เฮ็ด หลานตื่นก่อนแหละ หาจั่งสิเริ่มเฮ็ด
ไปค่ะ
พอเฮาสานมาได้ประมาณหนึ่ง หรือสิสานจนแล้วก็บ่เป็นหยัง สานจนสุดก็ได้ เฮาก็มาดึงตอกซุมที่เฮาก่อนี่ ที่มันบ่เพียงกัน ข้างละแปดเส้น เฮาก็ดึงออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เพราะว่าตอกซุมนี้เฮาบ่ได้มาแทกกัน สอง สี่ หก แปด นี่คือไม้ตอกที่เฮาก่อข้างละแปดเส้น เฮาก็มาดึงออก เฮาก็เอาน้ำใส่ไว้ ส้นมันบ่ให้มันไหล บ่ให้มันแล่นออก เวลาเฮาสานมันสิบ่ได้แล่นออก ตอกซุมที่เฮาดึงออกมา เฮาก็มาพับ มาพับใหม่ มาพับคือเก่าหั่นล่ะ ก็มาพับ พับแล้วก็สานไปคือเก่า พับแล้วก็สานคือเก่า ก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะไปเรื่อยๆ อะพี่น้อง จนกว่าสิพอ เฮากะว่าพอพุ้นล่ะ จั่งค่อยได้เซาสาน <coughs> เฮาเฮ็ดจนได้ตามที่เฮาต้องการ ว่าเฮาสิเอาอันน้อยอันใหญ่ ก่องน้อยก่องใหญ่ เฮาก็ค่อยสิพอ ค่อยสิสาน แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็สิเป็นขั้นตอนสานแล้ว แล้วก็สินับหมู่ให้เบิ่ง แล้วก็สิจอดให้เบิ่งว่าจอดแบบใด เอามาจอดกัน แล้วก็สิสานให้ไปเรื่อยๆ ก็ผู้ใดสนใจก็ติดตามเบิ่งคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าติดตามไปเรื่อยๆ สำหรับการสานการก่อก็สิเฮ็ดจั่งซี้ล่ะไปจนกว่าเฮากะว่าเฮาสิเอาหน่วยส่ำใด เฮาสิเอาจักหมู่ หมู่หนึ่งก็สอง หมู่หนึ่งก็นับสองเส้นสำหรับอันลายสองยืน คันลายอันอำ คันลายอำ ลายแบบโบราณนั่นจั่งค่อยสินับหมู่สาม แต่ว่าลายสองยืนนี่มันสินับหมู่สอง แต่ว่าเวลาก่อก็ก่อลายสองคือเก่านี่ล่ะ ลายใดก็ก่อลายสอง ลายข้างกระแตก็ก่อลายสองคือเก่า เวลาก่อ เวลาเฮาก่อ เฮาก่อมันอาจสิตอกเส้นน้อย มันอาจสิน้อย เวลาเฮาก่อแล้ว แล้วเฮาจอดแล้ว เฮาสิสาน เฮาก็จั่งค่อย ตอนเฮาสิสาน เฮาก็จั่งค่อยมาสานลายนี้ ลายสองนี่ ไปอีกข้างละสองลาย ไปอีกข้างละสองลาย แล้วก็จั่งค่อย นั่น เฮาจั่งค่อยสานลายก่องข้าว ลายอำขึ้นไป ลายอันสองยืนขึ้นไป เอา สำหรับคลิปนี้ก็เอาให้เบิ่งวิธีก่อ วิธีก่อ ก่อจั่งใด เฮ็ดจั่งใดก็เอาให้พี่น้องเบิ่ง คลิปหน้าติดตามต่อไปตอนเฮ็ดและสานตัวนี้แล้ว แล้วก็มาจอด มาจอดแล้วก็ไปตกกาบอีหยังก็จั่งค่อยว่ากันไปอีกรอบหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ